สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ขอกลับมาทักทายท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มาทักทายท่านผู้ชมหลายวันเลยนะคะ พอดีมีภาระต้องเร่งดำเนินการเรื่องงานสั่งทอนะคะ วันนี้พอมีจังหวะมีเวลาก็เลยถือโอกาสมาพบปะกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ผืนนี้เป็นการทอผสมลายระหว่างลายขบวนเรือกับลายที่พักนะคะ ก็จะเป็นขบวนเรือกับที่พักระหว่างทางค่ะ ทอห้าตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีสวยฉ่ำ เป็นผ้าที่มีครุยนะคะ ผ้าปูมจะมีหน้านาง หน้านางก็จะเป็นเชิงเทียนโบราณแบบนี้สวยงามนะคะ เส้นยืนเป็นไหมรังสีขาว ส่วนเส้นพุ่งเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ทอเรียบร้อยมาก ให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำหนักการทิ้งตัวของผ้านะคะ ผ้าสีฉ่ำสวยนะคะ ผ้ามีน้ำหนัก อาบน้ำยาแบบอาบมือนะคะ ไม่ได้ลงเครื่อง ท่านที่ถูกใจผืนนี้อย่าลืมทักทายมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ห้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ